ลงประมาณนี้
โอ้ย
บ่แม่นเป็นนำแม่บ้านเรา
จักบ่
บ่กล้าวิจารณ์
เอาไปได้คือติดผักมาทั้งที่แล้ว
กำลังดึงอยู่ตอนนี้
โอ้ กำลังเสริมกำลัง
เสริมกำลัง พละกำลัง เฮ้ย มาแล้ว เดินเอา โอ้ย เอาดึงไปทางภาคกันเด้อ สุมาใกล้ คณะกรรมการ สุมาใกล้ผู้เบิ่งหลาย
เป็นลงบนอีกทาง
บ่ต้องเอาเข้าตากรรมการก็ได้เด้อ
บ่ต้องเอาเข้าตากรรมการเด้อ เอาไปทางการเนาะ ครับ
สังเกตรถหัวผู้เจ้าเมือฮอดเฮือน
เห็นแล้ว
บ้านเขาจอกแตก
เห็นแล้ว ลางคนยังมองเห็นบ่ชัด
แม่นเพียงมานี่
ในกลางเฮือนะ
ปีน ปีน กล้วย
ไซครับ ฮู้จักอยู่แล้ว ไซ ไซใหญ่ครับ
ทางหัวก็อีกอันหนึ่งในประเด็น
ไซใหญ่
ทางหัวก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะ อันนั้น
ไซแล้วก็ลอบนะครับ เบิ่งเอา
อันโตติดออ่างสระอุอุดมอะนะ
มันไซ ไซอะไร
เบิ่งกันแล้ว ไซปลาครับ เสร็จ
โอ้
ปลาเข็งคางดำมาทางนี้เนี่ย เสร็จโลด ประกาศ
อันนี้สู้
ประกาศไปยังปลาหมอคางดำครับ ท่านอย่ามาโดยเด็ดขาด เสร็จพี่น้องทางวัดอุดมแน่นอน ครับ
เครื่องมือหากินครับ อันนี้
ครับ
นี่มันอยู่กับซบห้วย
ครับผม
ซบห้วยคือบ่อนที่หนองน้ำนะครับ บรรจบกันกับห้วย ก็คือลำน้ำยามเนี่ยครับ
ตามคำขวัญครับ ซบห้วยบ่ออ้อ นี่เป็นหม่องลงหากินนะครับ ของพี่น้องชาววัดอุดมรัตนาราม
ครับผม
ทางหน้านะครับ เป็นอุปกรณ์หาปลาอย่างหนึ่งเด้อ แม่นหยังก็พอตุ้ยทางหน้านะ ซุ่ม ซุ่ม
อันเฮือยังลงฮอดเขื่อนไผกู้ภัยไปฮอดหรือยัง
เอาเบิ่ง เบิ่ง
ไปเด้อ
ตม ตม
เอาเบิ่งเบิ่งเด้อ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
รอดได้ รอดได้
เว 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 โอ้ย จับมือหน่อย จับมือหน่อย
เป็นจังไดเพิ่นรอดได้อยู่
เอาปวดหัว ปวดหัว เดี๋ยวมาเตือน
โอ้ เป็นสัน ดูจังหวะจะโคน
บ่แม่นเพิ่นเจตนาบ่รอด
จักบ่แน่ใจ โอ้ย ระวังเด้อ อยู่ในสะพาน อยู่ในสะพาน ครับ ประชาสัมพันธ์เด้อ เฮือกู้ภัย ไปเอาเฮือภัยลำแรกๆ นะครับ มาฮอดเขื่อนแล้ว เพิ่นว่า ไปเด้
เวไป เวไปครับ
โอ้ ครับ เฮือภัย
ไปฮู้มา สุดท้าย ไป